เบิ่งเด้อ แม่ใหญ่อีกัวน่าลาวเว้าว่าใช้ภาษีของลาว ลาวว่า ผมสิบอกเลยครับ ภาษีนี่ พวกเฮาคนไทยทุกคนใช้ทุกคนเด้อครับ ภาษีครับ จั่งผมนี่ ผมมาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกจั่งซี้ ผมส่งเงินกลับบ้านจั่งซี้ มันก็เป็นภาษีของผมต้องจ่ายคือกันแม่นบ่ครับ ทุกคนที่เฮ็ดงานต่างประเทศเนาะครับ เขาส่งเงินกลับบ้านนี่ ปีหนึ่งเดือนหนึ่งนี่ หลายๆ คนเนี่ยที่มาหลายๆ ประเทศที่เพิ่นไปนี่ เพิ่นส่งเงินกลับไปไทยนี่ มันได้เสียภาษีคือกันเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องไปกดไปเบิกมา เอามาใช้ซื้อนั่นซื้อนี่ก็เสียภาษีคือกันครับ จ่ายค่าบ้านค่ารถ ซื้อของอยู่ของกิน มันก็ใช้ภาษีคือกัน บ่แม่นแต่แม่ใหญ่อีกัวน่าสิได้ใช้ภาษีอยู่ผู้เดียวเลยครับ ผมบ่ได้กินภาษีแม่ใหญ่อีกัวน่าเลยแม้แต่บาทเดียวครับ แล้วก็ที่รัฐบาลเพิ่นเอาเครื่องมารับคนน่ะ กลับมา ว่ากลับไปน่ะ กลับประเทศไทยอะ ที่ว่าแรงงานที่อยู่อิสราเอลอะ บ่เข้าใจว่ามันไปหนักอีหยังของลาว ภาษีเขาที่เขาส่งไปหลายก่อนค่าเครื่องอีกครับ ที่เขาส่งไปหลายๆ ปีรวมแล้ว ผมสิบอกให้ ลาวเว้านี่ ลาวเว้าเอาแต่เข้าข้างลาวเด้ ลาวคิดว่าลาวเสียภาษีคนเดียวบ่ในประเทศไทยนั่น มันบ่แม่นเด้อครับเด้อ ภาษีเสียทุกคนคือกันครับ แม่นมาเฮ็ดงานต่างประเทศก็ส่งเงินกลับ ก็ไปเสียภาษีกันคือกันครับ จั่งเอาไปซับจ่ายใช้สอยอีหยังอยู่บ้านจั่งซี้ พ่อแม่เฮามาเบิกมาถอนไปนี่ คิดเบิ่งดีๆ ครับ ซื้อน้ำปูน้ำปลาก็ได้เสียภาษีซอยกันคือกันครับ บ่แม่นแม่ใหญ่อีกัวน่าสิได้มาเสียภาษีอยู่ผู้เดียว ลาวดูถูกคนเกินไปแล้วครับ ดูถูกคน ว่าแต่เขาชั้นต่ำเบิด เบิ่งเจ้าของชั้นสูงครับ เว้ามาแล้วคันแข้ว คลิปนี้ฟังยาวๆ เด้อครับเด้อ บ่เข้าใจ ลาวเอาหยังคิด ในสมองลาวนี่ มีสิ่งดีอยู่บ่ ผมถามเนี่ย งึดสมอง งึดที่ว่าเป็นผู้ใหญ่ ไร้ความสามารถเนาะครับ ความคิดความอ่านต่ำตมเนาะครับ ส่อให้เห็น เว้าให้ตั้งแต่คนอื่น เว้าให้ตั้งแต่ซุมใดที่เขาเจอปัญหา ซ้ำเติมเหยียบย่ำ แม้กระทั่งหลายๆ คลิปเด้อที่ลาวเว้าให้ ยกตัวอย่างคือเด็กที่ว่าติดอยู่ในถ้ำแต่กี้ ก็เว้าให้เขา เว้าทุกอัน ใครแน่แต่หาสิแตก เบิ่งหลายๆ คลิปเด้อ ไปสิแตกทุกร้าน เทบักพริก เทน้ำตาล เทน้ำส้มของเขาน่ะ เฮ็ดเพื่อหยัง เพื่ออยากให้คนย่องว่าเจ้าของสิแตกเผ็ดได้บ่ มันแดกอยู่บ่ มันเทลงไปอันในถ้วยในชามที่มันเท ผมว่าบ่ได้แดกเด้ เฮ็ดไปซื่อๆ เฮ็ดเพื่อเอาคอนเทนต์ อันสิไปสิแตก ไปสิแตก อันฮอดบ่มีบักพริกจักอัน เบิ่งถ้วยข้างๆ ลาวเปียง ยามเวลาลาวกิน มันสิมีหลายๆ ถ้วยหลายๆ ชาม อันที่เทลงบ่ได้สิแตก ไปแดกอันถ้วยข้างๆ ที่บ่มีบักพริก บ่มีน้ำตาลเลย อันที่เทลงหาคีบกินตั้งแต่ลูกชิ้นเด่น บ่ได้กินบ่ได้ซด ถ้าเก่งกินซดน้ำให้เบิดถ้วยให้เห็นนี่ สินับถืออยู่ อันที่เทลงเป็นกะละมังนั่น เทบักพริกลงเป็นกะละมัง เทน้ำตาล เทน้ำส้มเป็นกะละมัง ถ้านั่งซดกินเบิดคลิปนั่น เบิดเลย ที่เทลงนั่น สินับถือ สิว่าดี แต่อันนี้เฮ็ดแป๊บเดียว เทลง เทลง เห็นตั้งแต่ตอนเทลง อันตอนกินเบิดถ้วยบ่เห็น กินให้เบิดติล่ะ แน่จริงหั่น แล้วก็อย่ามาซ้ำเติมคนเด้อครับเด้อ เขามาเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะครับ ว่าเจ้าของได้เสียภาษีผู้เดียว มันเป็นไปบ่ได้ ภาษีของประชาชนเสียทุกคนเด้อครับ ผมสิบอกให้ ถึงเขาสิมาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกก็จริง เงินที่เขาส่งไปอะ ส่งกลับไทยน่ะ มันก็เป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรง เพื่อไปให้พ่อแม่พี่น้องเขาใช้จับจ่าย ใช้นั่นใช้นี่ ซื้อปุ๋ยใส่หว่านข้าวใส่หยัง ซื้อแนวอยู่แนวกิน คิดเบิ่งดีๆ นะครับ ก่อนสิเว้า เงินภาษี เว้าออกมาได้เนาะครับ ว่ารัฐบาลเอาเครื่องบินมารับคนไปว่ากินเสียภาษีเจ้าของผู้เดียว โอ้ย จะแม่นมึงซั่วเนาะ อีแม่ใหญ่อีกูนาเอ้ย บ่มีคำใดสิด่าแล้ว เบิดแล้ว เบิดคำสิด่า เบิดคำสิเว้า ว่าสิบ่ยกประเด็นมาดอก แต่ผมเปิดเห็นคลิปแม่ใหญ่อีกูนาเที่ยวใด ผมสิคันเขี้ยวขึ้นมาทันทีเลย จักลาวเป็นหยัง จั่งชอบเป็นจั่งซี้ อยู่ดีบ่มักดี เคยกินบ่น้ำบักพร้าว อยากกินบ่ ยิงแข้วใส่น้ำบักพร้าวนี่มัน อยากเจอบ่ อยากฮู้บ่ ไปหากินแต่บักพริก บักน้ำส้มน้ำตาลเขาหลาย มาหากินบักพร้าวขึ้นมา เคยบ่ยิงแข้วใส่น้ำบักพร้าวหั่น บ่เผ็ดตั๊ว แนวจั่งซี้ เว้าให้แต่คนอื่น คักอีหลีพี่น้อง เข้าไปเบิ่งคลิปลาวเด้อ แต่ละคลิป เป็นตาหน่าย ฮ้ายเอาเหลือ คนอีหยังยังเกิดมาเพื่อขวางโลกเขาปานนี้ ลาวเกิดมาเพื่อทำลายคนอื่น เกิดมาเพื่อซ้ำเติมคนอื่น เกิดมาขวางโลก นี่แหละครับ เขาเอิ้นว่าคนขวางโลก ขวางทุกสิ่งทุกอย่าง บ่เข้าใจว่าลาวกลับไปบ้าน ลาวไปนอน ลาวนอนหลับดีบ่ การที่ลาวมาประจานคน การที่ลาวเอามาเว้า บัดยามเขาเว้าให้เจ้าของคืนฟ้องเขาเด้บัดนี้ หัวหมอขนาด บ่แม่นหัวหมอดอก หัวหมา ยามเจ้าของด่าเขาเปรี้ยวๆๆๆ นี่บ่เป็นหยัง ด่าผู้ใดก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าคันเขาด่าเจ้าของกลับ ฟ้องเขาเด้บัดนี้ นี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นจบทนาย เพิ่นจบสูง เพิ่นจอบได้แต่ฟ้องคนอื่น คักอยู่เด้ ฟ้องมึงเถอะเมียนี่ บ่ได้เอ่ยชื่อเด้นี่ อีกูน่าเนาะ จะฟ้องแต่คนอื่น ฟ้องของคนอื่นน่ะฟ้องได้ เก่งคักเก่งแน่เพิ่นหั่น บัดทีของเจ้าของนะ คัก แม่ใหญ่อันนี้เว้าซื่อๆ เลย ทุกเรื่อง สลอเสแล ว่าแต่คนอื่นเสือกมาเอง ประเทศนอก มึงเจ้าของเสือกทุกเรื่อง เสือกของคนอื่นน่ะ เฮ้ย เห็นหน้าเลยเฮ็ดคึมงึมเนี่ย คือหยัง บ่แม่นแต่คืออีกัวน่าเด้ เบิ่งดีๆ คืออึ่งเผา ขาเหียนๆ แขนเหียนๆ นะ ตัวอ้วนๆ ยามมันพองขึ้นนะ มันเหยียดขาออก มืนตาปนๆ น้อยๆ นะ วาดภาพนำที่นำผมเว้าเด้อ อันอึ่งเผาเวลามันพองลม ขามันสิเหียนๆ บ่ มีป่องสองป่อง ขาเหียนๆ แขนเหียนๆ คางสั้นๆ พองขึ้นมา เออ คืออึ่งเผาก็คืออีกัวน่า เพิ่นหยังผมคือให้ว่าอีกัวน่าเปลี่ยนสีได้หลายสี ผมสิบอก คนแบบนี้ คืออีกัวน่ามันเปลี่ยนสีได้ ไปได้ทุกสถานการณ์ ไปได้ทุกเหตุการณ์ เนาะครับเนาะ นี่แหละที่ผมเอามาเว้า ผมอยากให้คิดเบิ่งดีๆ ว่าภาษีที่ลาวเว้านั่น มันบ่แม่นแต่ลาวสิมาจ่ายผู้เดียวเด้ แม่นผู้ใดเขามาเฮ็ดงานเมืองนอก ว่าถ้าเขาส่งเงินกลับไทยนี่ เขาก็เสียภาษีกันทุกคนครับ เป็นภาษีคือกันครับ พ่อแม่ไปกดไปเบิกมา เอาไปซับใช้จ่ายใช้สอยก็ได้เสียภาษีแล้ว แม่นบ่ครับ ซื้อน้ำปูน้ำปลาจั่งซี้ก็ภาษีแล้วครับ เพราะว่าภาษีมันอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วครับ ครับ ผมสิบอก คิดดีๆ นะครับ ทุกอย่างครับ ซื้ออยู่ไทย ได้เสียภาษีกันทุกคนครับผม มิฉะนั้น มันบ่ถืกที่ลาวเว้าว่าลาวเสียภาษี กินภาษีของลาว บ่แม่นครับ ภาษีของทุกคนครับ ที่ว่าเฮาต้องได้เสียได้จ่ายทุกคนครับผม คิดเบิ่งดีๆ เด้อครับ อันนี้ผมบ่แม่นว่าเจาะจงจะสิว่าให้ลาวเด้ ประชาชนทุกคนก็เสียทุกคนครับ เฮาไปซับใช้สอยเอาเงินไปจ่ายไปซื้ออีหยังก็ภาษีครับ แม่นพวกผมที่เฮ็ดงานอยู่ต่างแดน ก็ส่งเงินกลับ ก็มีได้เสียภาษีคือกันเด้อครับเด้อ เสียภาษีคือกัน เพราะว่าพวกผมส่งเงินกลับไทย หลายๆ คนรวมกันแล้ว เงินเข้าไทยนี่ หลายๆ ประเทศเป็นปีๆ นี่ จักปี บางคนมา 5-6 ปีจั่งซี้ ส่งกลับไทยทุกเดือนทุกเดือนน่ะ แล้วหลายๆ คนรวมกัน พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าคิดเบิ่งว่าเงินเข้าไทยเท่าใด พวกผมสามารถเฮ็ดเงินเข้าไทยได้หลายเด้อครับ คิดเบิ่งดีๆ เด้อครับเด้อ ให้คิดครับ ดีกว่านะหานั่งซีแตก แดกห่าแดกเหวเขาหั่น จะแม่นเพิ่นภาษีเพิ่นคักแน่เนาะ ของเพิ่นผู้เดียว มีแต่สิทำลายภาษีเขาหั่นตั๋วจั่งซั้น โอ้ เว้าบ่คิด เฒ่าฮ่วมสิตายหรอ เว้าง่ายๆ ซะไปครับ พี่น้อง ส่ำนี้เด้อครับ ผมเอามาฝาก ขิว ขิวคนเตี้ยๆ เหียนๆ อึ่งยาง